ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่นะครับ แคมปัสโปเกมอนเวิร์ดนะเออเวิร์นะ โหเออขอขนมแคมปัสครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ เออ มันอยู่ตรงนั้นโอเคครับ ฟึบฟึบฟึบเดี๋ยวไปหยิบมาให้แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ นี่ผมแกะมาแต่ผมจะ มารอลุ้นเปิดกันเลยครับว่าจะได้การ์ดทองการ์ด เงินหรือการ์ดปกติอยากได้การ์ดทองอะ การ์ดเงินก็ได้ขอการ์ดทองเถิด เนาะงั้นเรามาแกะกันเลยครับ แกะยากครับ งั้นผมขอพักกล้องไว้ก่อนนะ โอเคก็เปิดออกมาแล้ว ตัวแรกครับได้นี่ครับ เซอร์ไนท์ครับเซอร์ไนท์ผมเพิ่งให้เพื่อนไป เออ สองเดือนที่แล้วครับ ไม่ใช่หนึ่งเดือนที่แล้วครับ แล้วผมก็ได้มาอีกแล้วครับ <laughs> ฮ่าฮ่าเซอร์ไนท์ใครอยากแลกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ เออ ตัวอะไรครับ ขออ่านชื่อครับ ยูนูโอนะครับ ยูนูโอนะครับ มา สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนแล้วครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ กดไลค์ด้วยครับ